สวัสดีจ้าพี่น้อง หลานชายมาซอยอันถอดกล่องเคเบิลนะคะ ไล่พ่อใหญ่ไปล้างมือค่ะ สีสเปรย์อ้อมบ้านนี่ค่ะ ฆ่าเชื้อ อันนี้คือตัวที่เขามาแกะออก นี่ เขานั่งแถวนี้เขาก็ต้องฉีด บ่แม่นเรื่องที่มัน คือมันบ่แม่นสังคมรังเกียจนะคะบ่แม่นการที่ว่าเป็นสังคมรังเกียจ แต่ไวรัสพี่น้องก็ฮู้อยู่ว่ามันอันตรายแม่นบ่ล่ะ เฮาสิไปแนมข้ามบ่ได้ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ใส่ขวดไปแล้ว แม่น้อยบ่รู้ว่า เขานั่ง ตอนแม่น้อยย่างมาน่ะ เขานั่งแค่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราถามพ่อใหญ่ว่าเขาย่างไปไสแน่ <laughs> เอาชัวร์ๆก็คือหมดบ้านนี่ล่ะ เอาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนหนุ่ม แล้วเขาออกไปเฮ็ดงานเนาะ เฮาก็ย้านโตเขาแข็งแรง เชื้ออาจสิเกาะมากับเขาหรือบ่ เฮาบ่แน่ใจค่ะ ต้องฉีดเด้อพี่น้อง แม่น้อยบ่รู้ แม่น้อยกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วค่ะ แม่น้อยหลานชายกำลังไป พ่อใหญ่กำลังสิกินกาแฟ เขามาเฮ็ดให้ เที่ยงค่ะ แม่น้อยกินไปแล้ว บ่ได้อัดคลิปนะคะ กินอิ่มไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกวาง พ่อใหญ่กำลังกินกาแฟ เขาเลยมาเฮ็ด ก็เลยได้หยุด เดี๋ยวฉีดเสร็จแล้วแม่น้อยสิได้ดูดฝุ่นแล้วก็ถูบ้าน ถูบ้านเลยนะคะ ว่า Han kommer i köket, nej, bara i vardagsrum. อ๋อ โอเค Ska renta allting för säkert. เขาต้องกดตรงนี้นำอยู่แล้ว เพื่อความปลอดภัยของฉันนะ เดี๋ยวโอเค อ่ะ Kan äta. ลืมไปมองเขาปิ้งปอง อย่าเด้ อย่าคิดว่ามันสิ บางเทื่อพวกมาส่งจดหมายก็คือกันล่ะค่ะ บ่ต้อง ป้องกันได้ดีที่สุดนี่ค่ะ สเปรย์ ขวดสเปรย์ เดี๋ยวรอมันแห้งจักหน่อย แล้วแม่น้อยจะดูดฝุ่น แล้วก็จะถูบ้านเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเฮามีคนแก่ แม่น้อยก็หลายโรค บ่ต้องการให้เชื้อโรคมันมาหมกเม็ดเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอแห้งแล้วแม่น้อยจะถูบ้านนะคะ ใส่แล้วก็เอามาเติมไว้ ขวดนี้ ขวดนี้ไว้ในบ้าน ขวดนี้นอกบ้าน แต่แม่น้อยจะถนัดตัวนี้มากกว่า เพราะว่าขวดนี้ฉีดแล้วมันบ่ค่อยกระจาย แม่น้อยไปขอไอ้ที่ฉีดขวดอันเก่าของเอื้อยเพิ่นมา แล้วก็มาตัดแต่งเอานะคะ เพราะตัวนี้มันบ่กระจาย ตัวนี้มันสิกระจายดีกว่า ตัวนี้ก็เลยสิเป็นตัวที่พกออกไปนอกบ้าน เนี่ยค่ะ ตัวปิดตัวเปิดนะคะ ตัวนี้มันก็ตัวปิดตัวเปิด แต่ว่าเวลามันฉีดแล้วมันกระจายได้หน่อยค่ะ เหมือนแรงดันมันบ่หลาย ส่วนเจลนี่ก็คือขวดสำหรับเอาไว้ในบ้านนะคะ ตัวพกพาก็อยู่ในกระเป๋า เพิ่มเติมไว้ตลอดเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ เล็กๆน้อยๆที่เฮาจะต้องป้องกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อย่าไว้ใจนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆ